ตบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ ไหว้ มากราบมาไหว้ พระพิฆเนศนะคะหลวงพ่อแปะนะคะอยู่วัดพอดีพอดีกับพี่น้องหลายนะคะกสิรำถวาย หลวงพ่อจักหน้อยหนึ่งนะคะ แค่ตัวสำรองถึงต้องนองน้ำตาวันไหนพี่ไม่มาน้องต้องมองนาฬิกาเวลาจนถึงเที่ยงคืนหัวใจมันวิวมันเองเพราะเป็นแค่ตัวสำรองนอนร้องไห้ดังถูกปืนแผลเป็นเจ็บปวดกล้ำกลืนวันคืนต้องมองประตู ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแฟนเพลงค่ะขอบคุณค่ะ
ตบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ มาแบบจับจูด
อันนี้เป็นศิลปินหมอลำอีสานนะลาวัลย์จันทร์เพ็ญเนี่ยเป็นศิลปิน
แดนเซอร์กำลังมา
รุ่นประมาณ รุ่น
พี่แจนขอบคุณมากๆนะคะ
สาธิตทองจันทร์เดือนเพ็ญ อำนวยพรเนี่ยนะ ครับจะขึ้นเป็นอันดับตรงนั้นนะ
โอ้สุดยอดเลย
แล้วมีอัลบั้มชุดใหม่ไหมครับ
เกี่ยวกับหมอลำ
ชุดใหม่ก็ มุกหม่ำล่ำสิงค่ะพี่ค่ะ
อีหยังก็
มุกหม่ำล่ำสิงค่ะ
โมกหม่ำโมกหม่ำลำซิ่ง
ค่ะมุกหม่ำล่ำสิง
ไอ้หม่ำไอ้หม่ำหม่ำที่กินกันนะ
แมนค่ะ
ไม่ใช่ไอ้หม่ำจกมกนะ
ผมแมน อันนี้กับพ่อดาวบันดอนเป็นคนแต่งเพลงให้ค่ะ
โอ้กลุ่มใจจริงจริงรักและผู้หญิง
จริงก็รัก ยังไงยังก็ไม่สน
อ๋อเนี่ยฮะดาวบันดอนนะครับก็แต่งให้ก็โอ้โหเป็นปรมาจารย์เลยนะ
ใช่ ค่ะ
เป็นครูเพลงคนหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีอาจารย์ลาดบนอุบลค่ะแต่งให้อีกเพลงหนึ่งก็ทำชื่อเสียงให้กับลาวาจันเพ็ญอยู่นั่นก็คือเพลงอย่าบอกผัวเฮาเด้อ
โอ้ค่ายไหนครับเนี่ย
อันนี้ก็คือค่ายกรุงไทยออดิโอค่ะ
อ๋อกรุงไทยออดิโอเนาะนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ ลง YouTube ไว้ยอดวิวมันจะได้สูง
ค่ะก็บริษัทลงอยู่ค่ะ
นะบริษัทรู้มากไง <laughs> บริษัทเอาเองไงนะ <laughs> นะครับก็จะให้ลาวันนะฮะตีละครั้งหน่อย เอา
คุณลาวัลย์จันทร์เพ็ญนะ
อย่างนี้ได้หนู เนาะเออ เอานี้ดีกว่า
มันต้องตีอย่างนี้อันนั้นมันถูก
นี่ ดังดี อันนี้ก็ดังดี
ตีในนี้เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยว ที่เด็กยามเก่า
ห้านะห้า ห้าค่ะ ห้าช้า
5:50
ห้าห้าครั้งตีห้าครั้ง
ตีห้าที
ช้าๆนะเดี๋ยวหนูจะจับได้จับภาพหลายๆมุม นะค่ะค่ะ
น้องก็ใช่ ใช่ ต้องทำเยอะ เอามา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  นี่เอานี่ตีนี่นี่อย่างนี้
โอ้
ทีละ
น้องละวันไม่เคยตีละครั้ง
ตรงนี้ใช่ไหม
เออ ขอเที่ยวนะ
ค่ะ
ตีที่เก่าอะไรน้องตีที่เก่า
ขอเดินดูหนู
ไม่ต้องวนตีน้องตีอันเก่า
อ๋อ
นี่พี่ยืนมุมนี้เดี๋ยวหนูเอาพิฆเนศบุกมุมนี้
เลย เออ
อ๋อ
นี่โทษนะโทษนะโทษนะ
อ่ะเลยลุย
นี่ใช่ไหมพี่
เอออย่างนี้นะ อย่างนี้นะกล้องอย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าโอเคค่ะแม่ค่ะ
เป็นศิลปินนักร้องหมอลำนะครับทั้งสองคุณลาวัลย์จันทร์เพ็ญ ก็มาตีระฆังที่วัดสว่างอารมณ์
เป็นไงคะอธิษฐานไว้ว่าอะไรก่อนตีคะ
ก็อธิษฐานให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
ชื่อเสียงโด่งดัง
ให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่วัด
วันนี้มาบูชาพระพิฆเนศค่ะที่วัดสว่างอารมณ์นะคะกับหลวงพ่อแป๊ะค่ะ
จะร้องเพลงถวาย เหล่าเทวดา
ก็มีร้องเพลงถวายเสียงนะคะเพลงที่โด่งดังก็แค่ตัวสำรองแค่ ตัวสำรองถึงต้องนองน้ำตาวันไหนพี่ไม่มาหาน้องเป้ามองนาฬิกาเวลาจนถึงเที่ยงคืนหัวใจมันวิวมันเอ็นเพราะเป็นแค่ตัวสำรองนอนร้องไห้ดังถูกปืนแผลเป็นเจ็บปวดกล้ำกลืนวันคืนเป้ามองประตู มีแดนเซอร์ด้วยนะคะอยู่ข้างหลัง
ค่ะสำหรับผู้ที่มาวัดแล้วนะคะต้องมีโชคลาภเลขเด็ดกลับบ้าน
ค่ะ มี
วันนี้มีหรือยัง
อุ้ยมีแล้ว <laughs> มีแล้วมีแล้วค่ะวันนี้มีแล้วอยู่ในใจเด็กเขาบอกว่าถ้ามีแล้วนี่ ไม่ต้องบอกนะไม่ต้องบอกแล้วก็บางคนก็เสี่ยงเซียมซี เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปเสี่ยงเซียมซีอีกนะคะ มีเซียมซีให้เสียงด้วยดีจังเลย
อ่าเลย
ตรงนี้ด้วย
นี่คือบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์นะท่านผู้ชมนะศิลปิน
ไม่เป็นตัว
เหมือนกัน
สาวหมอลำนะ
สำรอง
เดี๋ยวดูเขาเสี่ยงเซียมซีนะผู้ชมนะ เสี่ยงเซียมซีว่าจะได้เลขอะไรนะฮะ
ขออีกไม้นึงอ่ะขออีกไม้นึงอ่ะนะอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบขออีกไม้นึง
เขย่าอีกทีนึงเขย่าอีกทีเดี๋ยวรอกล้องมาก่อน
ขออีกไม้ เอาสามไม้สามไม้
อ้าว เริ่ม ไป
โอ้ยยัง
อีกไม้หนึ่ง
กี่ไม้แล้วอ่ะ เอ้าหนูก็หล่นมาสอง
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันเลขมาสองตัวหมดเลย
เลขคู่อะ
หล่นมาสองเลยเมื่อกี้
เดียวอ่ะแล้วมีไม้ใช่ป่ะ
ไม้อ่ะ
อีกไม้
อืมเลือกเอาเลขหน้าเลขหลังฮะ
ห้องน้ำอยู่ด้านนู้น พยายามพอแล้ว
โอ้
ขนลุกเฉยๆไม่ได้มีองค์
24 เอาเรียงครับพี่เรียงเขาเลยเรียง
มีองค์ไหมคะ มีค่ะ มีออกเลยค่ะ
ครับตอนนี้ ลาวัลย์จันเพ็ญได้ทำการเสี่ยง
ไหม
นั่นเลยครับปล่อย
เซียมซี นะครับ
ปล่อยเลย
แล้วบอกคนลุกแสดงว่าพระพิฆเนศนะฮะ
ปล่อยเลย
ท่านประธานพร สารทั้งตัวเลยนะครับ
น้องไปเร็ว แล้ว
นี้เอาหลวงพ่อ ใครมาไม่รู้ที่ลาวันจันเพ็ญใช่ไหม บอกแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ตัวน้องก็นับถือมากนะครับสำหรับลาวันจันเพ็ญนี่ครับเป็นเขาบอกไว้นะว่าครั้งแรกที่เข้ามาวัดสว่างอารมณ์หลายปีแล้วนะครับเขาบอกว่าเขาถูกหวยถูกลอตเตอรี่ วันนี้มาเช่าบูชาพระพิฆเนศรุ่นประธานทรัพย์ วัดสว่างอารมณ์ของหลวงพ่อแป๊ะหลวงพ่อรวยของเรา ก็ไว้อยู่ที่ดีนะครับในตอนนี้ ก็มีอาการแบบว่า เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมารับรู้มา หาหรือเปล่าพระทับตรงนี้ครับ ขอให้ลูกหลานร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ สาธุนะครับ กับน้องลาวันจันเพ็ญนี่ก็เป็นนักร้องนิสัยดีแล้วก็ใจบุญสุนทานนะครับ วันนี้มา ได้ ลอตเตอรี่ไปตอนนี้หลายคนถ่ายไว้แล้วนะครับ ไม่รู้เลขอะไรเดี๋ยวไปแบ่งปันกันนะครับ
ถ่ายได้เลยค่ะถ่ายเลย ถ่ายได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ถือเซียมซีพี่ระวังทูบ ถ่ายได้เลยค่ะถ่ายได้เลยค่ะเอาโทรศัพท์ถ่ายได้เลย โทรศัพท์ถ่ายได้เลย
ตอนนี
คุณลาวันจัน
้ประชาชนและศิษยานุศิษย์ที่เคารพนับถือหลวงพ่อแป๊ะที่มา เห็นว่าน้องลาวัลย์จันเพ็ญนี่ มีอาการสั่นแล้วก็ ร้องไห้ด้วยนะครับแล้วก็เขย่าเซียมซีมาก็เลยมาถ่ายรูปเอาเซียมซีไปนะครับใครยังไงก็เอาไปดูไปแบ่งปันกันแล้วกันนะครับ มีโชคมีลาภไปทำบุญทำทาน วัดใกล้บ้านท่านและถ้ามีโอกาสมาวัดสว่างอารมณ์เลยครับรับรองที่นี่หลายท่านที่เดินมาจะประทับใจ
เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะบรรยากาศสดๆที่อยู่วัดสว่างอารมณ์นะ
หลายคนจะสังเกตว่า ที่วัดสว่างอารมณ์ทำไมมีประชาชนมาเยอะ และมากันบ่อยมาทุกวัน ถ้าเกิดไม่มีอะไรที่ประทับใจ ถ้าเกิดไม่มีอะไรที่ ทำให้หลายๆคน
นั่งก็ได้นั่ง
มีความสุขมีความเจริญมีความร่ำรวยก็ไม่ได้เดินทางมาแน่นอนนะครับ
เผยแพร่ได้ไหมคะภาพ
แล้วท่านใดที่จะมาหาหลวงพ่อแป๊ะก็
อาการเป็นไง
เชิญมานะครับที่เราพิธีตรงนี้
นี่หันหน้า
มาเจิมหน้าผากมาเจิมกระเป๋าสตางค์ เช่าวัดบูชาวัตถุมงคลอะไรท่านก็ลองสอบถามคณะกรรมการเจ้าหน้าที่เราได้นะครับอย่างวันนี้คนที่อยู่ตรงนี้ที่เห็นน้องลาวัลย์จันเพ็ญนี่ก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าเนี่ย เป็นยังไงบ้างว่าของจริงอ่ะพูดง่ายๆในตอนนี้นะครับซึ่งตัวผมเองสนิทกับน้องเขามากแล้วน้องเขาก็ไม่ค่อยจะ เป็นอะไรอย่างนี้ง่ายๆหรือไป หลายๆที่หลายวัดเดินทางไปภาคอีสานก็เยอะไม่เคยเป็นอะไรเลยครับวันนี้นะครับ เขามีความประทับใจแล้วเขามี ความรู้สึกดีๆที่วัดสว่างอารมณ์นี้มานานหลายสิบปี แล้วเขาได้บอกกับผมว่าเขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยวัดแรกในชีวิตเลยคือที่วัดสว่างอารมณ์ของหลวงพ่อแป๊ะ
เป็นไงคะวันนี้
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครเจดีย์จังหวัดนครปฐมครับ
เซียมซีได้เลขอะไรคะ
ที่ผมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าบางทีวัดสว่างอารมณ์เนี่ยเยอะหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยต้องบอกตำบลอำเภอซะหน่อย
24 แล้วก็ 13 แล้วก็ 225 วันนี้ค่ะ
เพราะหลายคนกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะครับ
ความรู้สึก โหแบบชาทั้งตัวเลยค่ะ
ก็ลองเดินทางมาดูนะครับ
ความรู้สึกชาทั้งตัวแล้วก็
มาแล้วที่นี่สบายใจ ท่านสบายใจโรคภัยไม่ม
รู้สึกว่า อยากจะร้องไห้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขึ้นมาวืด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 เลย
ี ทำมาหากินอะไรไม่ติดขัดครอบครัวมีความสุขเนี่ย
โดยที่ แบบว่าไม่ค่อยจะเคยเป็นแต่ก่อนมาวัดสว่างอารมณ์ตอนที่
ผมคิดว่าทุกคนปรารถนาแบบนี้ทั้งหมด นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการกัน
น้ำท่วมปี 54มาครั้งหนึ่งก็
นะครับ
ร้องไห้แบบนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนั้นแบบ
ตอนนี้น้องเขากำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับเดี๋ยวผมหยุดใช้เสียงสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มาจากบ้านเลยมา หาหลวงพ่อแป๊ะเหมือนกันค่ะแต่ก่อนก็เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบชาชาแบบ
เมื่อกี้เรารู้สึกตัวไหมคะ
รู้สึกชาทั้งตัวแล้วก็อยากร้องไห้อย่างเดียวค่ะอยากร้องไห้อย่างเดียว แล้ว
เป็นเพราะอะไรคะลองเล่าให้เราฟังนิดนึง
ขนลุก <chuckles> ขนลุกแล้วก็เหมือนกับว่า ร้องไห้ออกมาเลยบางทีเหมือนกับไม่รู้ตัวเลยนะคะ มันเป็นขนลุกแล้วก็แบบชาไปหมดทั้งมือทั้งอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็คนที่มีองค์ก็น่าจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะคะ แต่มันก็นั่น ถ้ามาวัดเนี้ยวัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะนี่จะเป็นก็เลยต้องมาแต่ก่อนนี้พอมาแล้วก็มีถูกหวยด้วยนะ <chuckles> ก็เลยอยากมาอีกเผื่อลูกหลานถูกหวยอีกค่ะ
ที่พูดนิดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า ยาน ที่ถ้าคนมีองค์เขาจะเรียกว่า ยานรับรู้
เป็นบรรยากาศนะคุณผู้ชมนะที่วัดสว่างอารมณ์ตอนเนี้ยนะวันนี้เลยเพราะวันนี้ใกล้มีโชค มีลาภเนี่ยหลวงพ่ออยู่นี่ หลวงพ่ออยู่นี่พอดี หลวงพ่ออยู่พอดีนะคุณผู้ชมนะ ได้ขอพรท่านนะครับวันนี้ถ้าใครดู คลิปนี้นะก็จะมี เลขมงคลนะเรียกอย่างนี้ดีกว่านะท่านผู้ชมผมไม่เรียกหวยนะผมเรียกเลขมงคล เรียกดูเลือกซื้อเอาดีกว่าเผื่อร่ำเผื่อรวยนะบารมีของหลวงพ่อแป๊ะที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยมากล้นนะครับเขตนครชัยศรีไล่มาจากหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อบุญต่างๆเนี่ยก็คือบารมีของ พ่อปู่ต่างๆเนี่ยนะหลวงพ่อแป๊ะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเขตนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ
ร้องไห้ยานคือร้องไห้เศร้าร้องไห้อะไรแต่บางคนอาจจะเป็น เหมือน
เดี๋ยวจะพาไปดูอ่างน้ำมนต์ด้านบนนะคุณผู้ชมนะ
เสืออย่างนี้
ว่ามีเลขอะไร นะครับ
องค์ลงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันองค์ลงแต่ละคน
ไหว้ปิยะ นั่นก็สีชมพูนี่สีแดงกูถามเกิดทัน เอาเหล้าอะไรเอาเหล้า รีเซนเตอร์นะถวายพ่อปิยะ แล้วกูถามเกิดทันเลย ในบ้านกูไอ้ชิบหายเหล้าขาวนี่ก็หาแดกยากมันรีเซนเตอร์ มันอยู่ที่ อะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมันดีอันนี้คือคนที่เกิดแล้ว
คือบรรยากาศท่านผู้ชมนะผมให้ผู้ชมดูโดยรอบบรรยากาศสดๆเลยอะนะ ไม่มีเมคครับผมถ่ายแต่อย่างเดียวไม่ค่อยเมคคือหลวงพ่อท่านเมตตาแล้วก็ผู้ชมที่มาทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้กราบท่านทุกคนคือ บรรยากาศแบบสดๆเนี่ยสบายๆนะ
จุดเลยก็ได้
กูไปไหว้แล้วคุณมีความรู้สึกยังไง ไปไหว้พระคุณรู้สึก
ใจเย็นนะเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนดูอ่างน้ำมนต์นะใจเย็นสักแป๊บหนึ่งผมจะปล่อยฟุตยาวๆนะครับจะไม่มีการตัดต่อนะเลือกเอานะ
นะ เชิญกับน้อง
นะครับเป็นบรรยากาศ
นี่คือตังค์30,000แบบว่าพี่ <laughs> มา
ไอ้หัวไอ้ร้านเนี่ยวันไม่เห็นหัวเลยก็เรื่องแน่
<laughs>
ทำชอบทำเอง เนี่ย
นะ ที่หลวงพ่อท่านนั่งอยู่แล้วอยู่ประจำอยู่ตรงนี้และบรรยากาศสดๆที่อยู่ตรงนี้ก็คือโดยรวมนะตรงนี้จะมีพี่ไข่อยู่ด้วยนะครับมีกุมารไข่แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยากจะให้ดู ทั่วๆนะดูทั่วๆนะผมไม่ได้เมคให้ดูเป็นจุดนะผมอยากให้ดูกัน ชัดๆทั่วๆนะครับ คือวัดสว่างอารมณ์เนี่ย สบายๆเขาเรียกว่าเป็นวัดชาวบ้านนะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายเป็นวัดสบายๆเข้าออกได้สะดวกสบายพอกลางคืนก็มาไหว้ได้นะพระพิฆเนศหรือก็ ที่พระราหูต่างๆนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะผมปล่อยให้สดเลยนะท่านผู้ชมเพราะใกล้เลขมงคลแล้วจะไม่ยั้งตัวเลขไว้ท่านผู้ชมอยากได้เลขไหนเนี่ยเขาจุดกันอยู่นะนี่ก็มีเขาจุดนะแต่ผมยังไม่ได้จุดนะบอกนะเดี๋ยวจะมีโอกาสจะได้จุดให้นะ นี่ก่อน นะเนี่ยนะครับ นะเป็นกุมารพี่ไข่แล้วก็บรรยากาศ เลขก็มี เดี๋ยวจะ จุดให้ นะครับ
ยังไง คุยแล้วได้ป่ะ
ฮะ
ได้ไหม
ลืมออกทะเบียนรถ2 งวดแล้วว่า282 242อะไรนั่นน่ะ
เลิก
บนอยู่นั่นแหละผมลืมมัวแต่ อะไร ลืม
อ๋อทัวร์ไป
นะครับ ยังไม่ปิดเบรกครับเอาไลฟ์แบบให้แบตหมดกันไปข้างเลยประมาณ4 ชั่วโมงนะ ช่วงนี้จุได้4 ชั่วโมงนะครับแบตถึงจะหมดนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม
น้ำตกเขาเสาสวย
เห็นไหมหลวงพ่อท่านอยู่อย่างนี้นะ หลวงพ่อท่านแบบสบายนะ หลวงพ่อท่านรับแขกแบบสบายๆ
จำมันอยู่
สไตล์กันเอง
ใกล้วัดอะไร
นะ
คะ
มันอยู่ใกล้วัดอะไร
เคยรู้สึกหลวงปู่เขาจะนิมนต์ไปที่ทำบุญนะเนาะ วัดหนองยะป้องค่ะ
อ๋อ
เคยไป
เออ
ด้วย หลวงปู่เคยนิมนต์ไปนู่นมั้งที่บ้าน ญาติกันนั่นน่ะที่เขามีคนทรง เออ
ผู้ชายบ้างผู้ชายตรงว่า
ผู้หญิงค่ะ
หญิงตรงเหรอ
จ้ะ น้องสาวเขาหลวงปู่ไปอยู่
กูเคยไปงานเรื่องครัว
<laughs> ไม่รู้ไปเออ
เกี่ยว
ไหว้ปู่
เกี่ยว เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาเลขอย่างเดียว เอาเลข เอาเลย แล้วมีงวด ลูกเขายังไม่ หลวงปู่ ไอ้หนูมานี่ หลวงปู่ให้เลย
พิมไปยังอ่ะ
ไปไหนลงเจหรือไปไหน
เดี๋ยวนั่นก็ของขึ้นอีกเตะแม่งเลย
อันนี้รอดแต่ไม่โดนเตะ
ไปไหนก่อนนะกินได้
โอ้ยไปเวทีนั้นไหว้ครูอ่ะ วันที่อะไรไม่รู้ ไอ้ เวทีไอ้
โอเอสครับโอเอส
ตาดา
โอ้ตลาดพระเสด็จนั่นเหรอ
ตาดาเขาจะไหว้ครู
เออพี่ดาไม่เห็นบอกผมเลย
ยกเลิกยังไม่รู้ ไอ้โบเอฟยกเลิก เราจะไหว้ครูจริงว่าจะไหว้ครูด้วยแล้วก็บวชด้วยไง แล้วก็เลยยกเลิกไหว้ครูก่อน นั่งก็ไม่ไป แหล่เลย ที่มาร้องแหล่ วันนั้นไม่ได้วนกูไม่ได้ไป กูกลัวที่ผ่านนี้ ถ้าเรากลัวเราครอบเพิ่มมันก็ถ่ายรูป เรากลัวเดี๋ยวนี้ไปดูครอบครัวคนหนึ่งที่เราต้องระวังที่ผ่านเลยกูยังไม่กล้าตัดเลยทุกวันนะ
แฟนผมเนี่ย ไม่กล้ามาที่มาเข้ามาที่นี่เลยนั่นแหละ
เกี่ยว
ไปกันที่แน่
ตกที่เลย
วันนี้ นะผู้ชมที่เขาส่งดูเนี่ยคือดูเลขนะขอพรนี่ท่านสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตรนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ที่วัดสว่างอารมณ์นะ แถว
เอาไปสองแบงค์เดี๋ยวมาสองแบงค์จะขอขมาหนึ่งแบงค์ เราไม่ใส่ของแบงค์ไม่ในกระเป๋า มันที่ใส่สองแบงค์ขอขมาแบงค์หนึ่ง
อันนี้เป็น พระเงินพระทองนะใครขอโชคขอลาภต้องมาขอที่พระเงินพระทองท่านผู้ชมอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์ครับ ใครจะขายที่ขายทางนั้นนี่เขาเลยมาขอพรที่นี่ดูใต้ฐานท่านนะมีแต่เอกสารโฉนดเลย นะครับ เต็มไปหมดเลยเหมือนกัน